ครับ สวัสดีครับ พบกับอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับ สวัสดี FC ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ วันนี้เรามาเซอร์ไพรส์นะครับกับน้องชายคนใหม่ปกติจะมีแต่น้องแมวและน้องหมา วันนี้พบกับน้องณเดชน์ น่ารักมากเมื่อเช้า โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหเมื่อเช้าขันแต่เช้าเลยนี่เป็นไงหล่อไหมครับหล่อไหมครับ ชอบไหมอุ้มไหมนี่เนี่ยน้องณเดชน์ของเรานะครับ เป็นผู้ชายนะครับ หล่อมากกำลังรุ่นๆนะครับ ตัวนี้เพิ่งซื้อมานะครับ ราคา1,000 บาท ปกติเขาจะมีคู่เขา1,700แต่พอดีตัวเมียมีคนขอซื้อไปแล้วนะครับ ก็ มันน่ารักดีไม่รู้จะเข้ากับน้องแมวได้หรือเปล่าเนาะหล่อไหมครับณเดชน์ไก่แบบนี้เขาเลี้ยงไว้นะครับ เป็นเพื่อนเลี้ยงไว้ดูเล่น แต่กินไม่ได้นะครับ ตัวเล็กนะครับนี่ ไม่ชอบให้จับอ่ะลูก ครับว่าไงครับน่าหล่อมากเลย อายุประมาณเท่าไหร่หมึกตัวเนี้ยประมาณรุ่นๆเนาะ
อืมรุ่น
ประมาณเท่าไหร่เขาเชื่องนะเชื่องมากเลยครับว่าไงลูก
น่าจะ 2 ปี
ประมาณกี่ปีนะ2 ปีแล้วต้องหาคู่ให้เขาหรือเปล่า
หาคู่
นี่มีหมันไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะตายแล้วเป็นไงครับว่า เดินเดินเชื่องนะเชื่องนะว่าไงลูก เดินเดินเดิน ว่าไงครับกินอะไรยังกินอะไรยังลูก เสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเมื่อเช้า ประมาณ6 โมงเช้าได้ยินเสียงขัน ว่าไงครับณเดชน์ครับเดี๋ยวดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่นะหล่อไหมผมหล่อไหมหล่อไหมผม อยู่บนหลังได้ไหมอยู่บนหลัง
ได้ได้
ร้องทำไมร้องทำไมลูกร้องทำไมจิกหัวเหรอจิกหัวแม่เหรอ <laughs> ครับณเดชน์ว่าไงครับว่าไงครับ ตอนนี้นอกจากจะเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาแล้วลองเลี้ยงไก่ไก่เลยนะไก่อูเหรอไม่ใช่ไก่แจ้อ๋อเสียงมันจะนั่นเนาะไก่แจ้นะครับน่ารักเนาะ
แจ้แกแจ้ แกแจ้ ขาวหางเหลือง
แล้วเขาจะเข้ากับแมวได้ไหม
มันก็แล้วแต่
หรอณเดชน์ชื่อณเดชน์เนาะหล่อเลย เดี๋ยวไปเป็นดารานะ ดังแล้วจะลืมพี่อุ๊บไหมณเดชน์เจ้าขาลืมไหมครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นไก่ ไก่แจ้นะครับปกติก็จะมีหลายสีเนาะไก่พวกนี้เขาจะเชื่องนะอ่ะไม่ลงเหรอจะขี้ใส่ไหมเนี่ยลูกจะขี้ใส่ไหม
ที่
ขี้ไหมลูกจะทำอะไรมองไม่เห็นเลย <laughs> จะลงไหมเนี่ยจะลงไหมลูกเหมือนในเครื่องประดับเลยนะเหมือนเครื่องประดับหัวเลยเหรอครับ ก็ ที่เมืองนอกมีไหมครับ ไก่แจ้นะฮะตัวนี้กินไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเลี้ยงไว้ดูเล่นเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเลี้ยงไว้สวยงามกินแล้วเดี๋ยวบาปแน่ๆเลย ก็นะครับก็อย่าลืมนะครับ ติดตามคอลัมน์สัตว์เลี้ยงของพี่อุ๊บเดี๋ยวว่างๆจะไปถ่ายน้องงู น้องเสือ น้องจระเข้น้องช้าง น้องงัวน้องควายนะครับน้องงูนี่คงไม่ไหวนะแล้วก็น้องผึ้งเดี๋ยวจะต้องไปหมอปลาชวนไปตีผึ้งยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงกลัวเจอหมอปลาแกล้งแน่โอ้ยแต่อยู่เฉยเลยนะจะลงไหมเนี่ยจะลงไหมคะ เอ้ยเดินแบบได้ไหมลองเดินแบบได้ไหมเฮ้ยได้ไหม เดินแบบกันเนาะเดินแบบ เดินแบบกับน้องไก่แจ้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่าบินนะลูกนะอย่าบินนะปึ๊บ <laughs> วันนี้เราเดินแบบเดี๋ยวถอยหลังเลยนะเราเดินแบบ เดินถอยหลังค่ะเดินถอยหลังค่ะ เดินวันนี้เราเดินแบบกับไก่แจ้นะครับน้องณเดชน์นะครับ เป็นไงครับน่ารักไหมครับไหนหันหน้าไหมหันหน้าหน้าหนูอยู่ไหนนะมองไม่เห็นเลยหน้าหนูอยู่ไหนโอ้ตายแล้วเขาไปไหนเขาเกิดเขาติดอย่างเงี้ยเขาก็เกาะเราไปตลอดเลยเนาะ
ใช่
ครับน่ารักไหมน้องณเดชน์ ครับเดี๋ยวเดินอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเดินอีกรอบหนึ่งวันนี้ใส่ <laughs> เพราะทุกวันทุกที่ฉันคือรันเวย์เดี๋ยวถอยหลังเดินถอยหลังนะเดี๋ยวเดินถอยหลังเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะปึ๊บ <laughs> น้องไก่แจ้คงงงอีนี่ทำอะไร <laughs> เดินได้ด้วยนี่นะเดินได้ everywhere everyone is my runway อุบโมเดล Thailand อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และกระดิ่งกับช่องอุ๊บวิริยะ Channel และเดี๋ยวตอนบ่ายวันนี้นะครับพี่อุ๊บจะไปอัดรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะของคุณโก้ธีรศักดิ์นะครับแล้วพรุ่งนี้บินไปบุรีรัมย์นะครับชาวบุรีรัมย์พบกับพี่อุ๊บครูชาไทยได้เลยและอาทิตย์หน้า 23 24 ไปกับหมอปลาและน้ำฟ้าที่เพชรบูรณ์ 26 27 ธันวาไปสุราษฎร์ธานีนะครับ
5 นาทีสุดท้าย
ครับอย่าลืมนะครับติดตามนะครับสวัสดีครับเป็นไงน้องณเดชน์ฝากน้องณเดชน์ด้วยนะครับขวัญใจคนใหม่นะครับลูกสาวลูกชายคนใหม่ไม่ใช่ลูกสาวนะครับ